ที่ไกลมากที่สุด
โอ้ย
อันนี้คืออันนี้
ตรงนี้ไม่ได้เลยลูกเหมือนเขาปิดนะลูก
เนี่ยใส่กางเกงนี่แม่ใส่กางเกงมาซ้ำอีกอันหนึ่งนะนี่จริงๆตัวนี้มันแค่
โอ้มีการบอกกันล่วงหน้าด้วยนะครับ อ่ะฮะ เอาไปสิครับ ไปเลย นี่ไงมันล้อมรอบได้หนึ่งรอบเห็นไหมลูกเนี่ยตรงเนี้ย ใช่ไหมเนี่ยมันรอบได้หนึ่งรอบเลย เป็นไง
ได้อยู่แล้ว
มีความสุขไหมครับผมเป็นครั้งแรกที่ได้สัมผัสนะครับ
พ่อมัน
ไม่เดินเล่นก่อนอย่าไปแช่
มันไม่ มันไม่หนาวเลยอ่ะ
ฮะ
มันไม่หนาวเลย
อ่าไม่หนาวก็ดีแล้ว เป็นครั้งแรกที่เป็นการย้อนเวลานะครับผม ย้อนเวลามาหานะเธอ ครับ เดี๋ยวตามคุณโบเก้ไปเดี๋ยวถังน้ำจะเต็มนะ ถ้าถังน้ำจะเต็มมันจะตึ้มลงมาเลยนะเพื่อนๆจำได้ไหม จำได้ไหมถ้าถังน้ำถ้าถังน้ำ
พ่อหนูก็กลัว
ถ้าถังน้ำเต็มมันจะตึ้มลงมาเลยนะลูกเดินไปเลยเดินไปเดินไปเลย
พ่อมันมีอันนี้ที่หนูยังไม่ได้กลัว
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันจะได้ยินเสียงแก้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 งหนูจะลงไปเหรอ
เอาจริงเหรอ
อ้าวตัวต้องตัวต้องเปียกก่อนนะมันถึงลื่นมาต้องเปียกน้ำก่อนตัวน้ำก็ได้ตัวน้ำก็ได้ไป ไปให้โดนน้ำไปเร็วแป๊บเดียว ซ่าเลยซ่าเลยเดินไปเดินไป ให้โดนน้ำก่อนโดนน้ำเนี่ยเนี่ยโดนน้ำเนี่ยเลยลงไปเลย อ่าอาบก่อน มาแล้วมาแล้วอีแม่มาแล้ว เอามาเร็วมาเร็วมาเร็วไปเร็วไป เอาใส่ตาใส่ตาก่อน
หนูกลัว
นี่แหละนี่แหละเพื่อนๆครับมาก็จะเป็นแบบนี้ทุกครั้ง ใส่ตาก่อนใส่ตาก่อน
หนูกลัวจริง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลอยไปเลย อ่าไปครับไป อ่าไปห้าสี่สามไปเลยโตแล้วพ่อจะถ่ายเร็ว ไปเร็วมันจะบึ้มลงมาแล้วเร็ว ยังไปเร็วลงไป
ให้แม่มาก่อน
ไป
ให้แม่ไปก่อน
กลัวทุกอย่างแม่ คืออายุเยอะขึ้นมากี่ปียังกลัวอยู่แม่กลัวกลัวกลัวให้ลงตรงนี้ตอนนี้น้ำจะเต็มมันก็จะบึ้มลงมาแล้ว
แม่ไปก่อน
แม่ไปโดนน้ำก่อนโน้นมันจะลื่นโน้น
ไม่ให้แม่ไปก่อนนะ
อะไรเนี่ย อ้าวไปแม่ไป ลองคิดด้วย โอ้ยไปแล้วไปแล้วไม่ไหลแล้วลูกไปเลย กำลังกำลัง สุดแล้วสุดแล้วสุดแล้วไปเลย ลองด้วยลองด้วยไป ไปเลยไปเลยนอนไปเลยนอนไปเลย โอ้ ไหนอะ เอามาตรงนี้เหรอ มาตรงนี้แค่นี้นะ เดี๋ยวสักพักนึงกำลังจะเต็มแล้วกำลังจะเต็มแล้ว เดี๋ยวน้ำกำลังจะเต็มแล้วลูกน้ำกำลังจะเต็ม แม่น้ำกำลังจะเต็มนะนี่
ตรงไหนอ่ะ แทงตรงไหนอ่ะ
เบิ้มลง ถ้าเสียระฆังให้เตรียมตัวเลยมันจะลงมาบึ้มตรงนี้เลยลูก <laughs> มันไม่บอกเราเลยแสดงว่ามันพังแล้วเสียงระฆังไม่ได้ลูก
คุณแม่ไปแล้ว อันนี้ก็คือเอาไว้มันเดี๋ยวมันจะได้หนีแบบเอา ไปเถอะ อันนี้เราจะไปอุ้ยอันนี้ว่าตัวอะไร
อะไรเนี่ย
แม่ไปไหน จะไปไหน
ไปตรงนี้ครับ
ไปไหน
ตรงนี้ขี่นี่ก็ได้แต่มันอึมครึม ไปก่อนเลยไหมหนูไปก่อนเลย ไปเลยไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวไปเลยนอนไปนอนไปพุ่งไปเลยนะไป
เออใช่เหมือนหนูเลยหนูก็ติด
พ่อก่อนถ่ายพ่อก่อน
โอเคตาพ่อแม่ถอย เมื่อกี้น่ากลัวมากเลย ไปเลย มาแล้ว
มันไม่ไปอ่ะ มันตีตูดนะเงียบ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 เลยอ่ะ
ต่อไปเราจะไปสีส้มแบบถ่ายแบบเร็วๆสีส้มเหมือนเดิม
ตรงไหน ไปนู่นไปเนี่ยฝ่าไปเลยฝ่าไปเลยลูกฝ่าไปก่อนเร็วมันจะได้มันเร็วแล้วขึ้นไปรถ
ไม่เอากลัว
ไป ไป มาเต็มแล้ว เราจะเต็มแล้ว
ให้มันลงไปก่อน
อ่ะอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันจับมือกัน
ใช่ ไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว อันนี้คนอะไรก็ไม่รู้
เอามาด้วยมากันเราด้วย
<laughs> ไป ก็เหมือนกันเลย
อ่าเราตอนนี้เราเล่นไปสองชั่วโมงแล้วนะครับเราจะได้กลับแล้วนะครับ ทำไมอ่ะ สองชั่วโมงแล้วไง เอาหนูจะขึ้นตัวไหนหนูจะลงตัวไหน เอา มาตรงนี้ไวมากอ่ะ โบเก้ไวมาก แม่ล่ะแม่มายัง เสียงไม่มีเลยเสียงอยู่ไหน ไม่มีเสียงเลยไม่กรีดไม่การดไม่เกิดอะไรเลยดูสิโอ้แบบ รถไฟด่วน โอ้ยมา slow motion ทำไม ไป ร้องด้วยสิจะได้รู้ว่ามาถึงแล้ว โอ้ย มาแล้วมาแบบยังไม่ถ่ายวิดีโอเลยมันมาได้ไง มันเอาใหม่เอาใหม่รออีกรอบหนึ่งเดี๋ยวมันมาใหม่ เอากรีดดังๆหน่อยอีแม่กรีดดังๆหน่อย มา เชียร์หน่อยเชียร์หน่อย ไม่มีเสียงเลยอ่ะ เออใครใครเป็นไร โอ้ยไม่มา ไหวไหมล่ะ โอ้ <laughs> ตูด ตูด เจ็บไหม
ไม่เจ็บค่ะโดด
เจ็บเปล่า
มันน่าจะใกล้แล้วตอนนี้เรามัน
ว้า
เสียง
มาแบงไปแล้ว
เบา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  มา
เป็นไง เป็นไงเป็นไง วันนี้นักเที่ยวไม่มีสนุกมากเลย ไปเลยครับผม
ทำไมสีส้มอ่ะ
ไป
ไปทำไม
ไปเลย ห้า สี่สามสองหนึ่งไป เอาถึงไวจังอ่ะ ไหลแล้วลูกไหลแล้วเอามา เอียเฉยเฉยชิวชิว ชิวชิว ชิวชิว มาอีก ไม่กลัว ไม่กลัวไม่กลัวทำได้ไม่กลัวกางแขนออกอ่า อ่าอ่า อ่ามาหรือยังมาแล้ว มาแล้ว มาแล้วฟังเสียง เป็นไง อุ้ย โอ้โห